ตอนนั้นเป็นกลางดึก น้องสาวชื่อแคทเธอรีนกับฉันซ่อนตัวในตู้เก็บของแล้วก็กลั้นหายใจ สัตว์ประหลาดทุบประตูปัง พยายามเข้าถึงตัวเรา ฉันกลัวมากแต่ก็พยายามทำใจกล้าเพื่อแคทเธอรีน ในที่สุดสัตว์ประหลาดก็พังประตู บุกเข้ามาแล้วก็เอื้อมมือมาหาพวกเรา ได้ตัวแล้ว <laughs> ฉันหนาววูบไปทั้งตัวเลย แนบตัวเองกับกำแพงแล้ว ตื่นมาเหงื่อก็ออกทั้งตัว ฝันร้ายแบบนี้อีกแล้วอะ ไงฉันไมลี่ ฝันร้ายนั่นหลอกหลอนฉันมาหลายปีแล้ว สัตว์ประหลาดในฝันก็คือพ่อของฉัน เขาเป็นคนเลวเดรัจฉานของแท้ เขาเคยทำร้ายแม่ น้องสาวและฉัน โชคดีที่แคทเธอรีนยังเด็กมาก ก็เลยจำอะไรไม่ค่อยได้ ชีวิตเราเคยเหมือนตกนรก แต่ไม่กี่ปีก่อนจู่ๆพ่อก็เสียชีวิต ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา หลังจากนั้นแม่ก็เปลี่ยนชื่อนามสกุล จะได้ไม่มีอะไรย้ำเตือนถึงอดีต เราย้ายไปเมืองอื่นเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ระแวงผู้ชายและเชื่อว่าพวกเขาอันตราย ฉันก็เลยมีแต่เพื่อนผู้หญิง ฉันโตมาห้าวแล้วก็มีจิตวิญญาณเสรี ฉันปกป้องตัวเองเป็น และหัดต่อยมวยด้วยเผื่อใครพยายามจะมาแหยมกับฉัน ต่อยสวยนี่ไมลี่ ครูละสงสารคนที่พยายามดักทำร้ายหนูจริงๆ ขอบคุณค่ะโค้ช ฉันรู้สึกแข็งแกร่งแล้วก็ไร้เทียมทาน แต่ว่าความทรงจำเกี่ยวกับพ่อก็ยังทำฉันผงะด้วยความกลัวอยู่ ทีนี้กดติดตามช่องแล้วก็ไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ พักนี้แม่ฉันดูลอยๆ ท่านเอาแต่ทำเพลงรักแล้วก็อารมณ์ดีอยู่เสมอเลย แหมวันนี้อากาศดีจัง ดูวิวสิ วิวไหนคะ แม่ฝนหาใหญ่ขนาดเนี้ยหนูเห็นแค่เพื่อนบ้านเราตีกับบุรุษไปรษณีย์อีกแล้วน่ะ สุดยอดไปเลยละจ้า ดีจัง โอเค แคทเธอรีนอยากจะเป็นนักมายากลที่เก่ง เช้านั้นเธอซ้อมกลดึงกระต่ายออกมาจากหมวก เราต้องสู้หนักกว่านี้นะชูก้า อีตาบ๊อบบี้จะทำลายโชว์เราอีกไม่ได้นะ แม่ทำมื้อเช้าให้เราอยู่ แต่ใจท่านก็ลอยไปไหนไม่รู้อีก เพราะว่าท่านใส่เกลือแทนน้ำตาล แพนเค้กรสชาติไม่ได้เรื่องเลย อีแหวะ นี่แคทเธอรีนช่วยเสกให้เมนู5ดาวเนี่ยหายไปหน่อยได้ไหม ได้ค่ะพี่อ๋อเมล็ดก็เกยเปรี้ยง นี่ไงล่ะ แม่ทำไมช่วงนี้ดูแปลกจังเลย ท่านยิ้มมีเลสไนแล้วบอกว่าหลงรักชายคนหนึ่งหัวปักหัวปำจริงจังเลยค่ะ เขาขอแม่แต่งงานด้วย แคทเธอรีนกับฉันมองหน้ากันอึ้งอึ้ง แต่เราอยู่ห่างจากผู้ชายมาตลอดเลยนะ พวกเขาอันตรายไม่ใช่เหรอ ไมลี่ ปีเตอร์ไม่ใช่คนแบบนั้น เขาใส่ใจแล้วก็ใจดี เดี๋ยวแม่พาไปรู้จักนะ แม่ฉันยิ้มกว้าง แต่ฉันก็อดหวั่นไม่ได้ ฉันคิดว่าผู้ชายก็เป็นแค่ตัวปัญหา และอะไรก็เปลี่ยนใจฉันไม่ได้ หลังเลิกเรียน ฉันไปซ้อมต่อยมวยก็เจอกับแดนนี่ที่ประตู เขาใช้ไหล่ชนฉันและดูจะไม่รู้ตัวด้วย ไอ้ก้อนกล้ามเอ้ย เดินดูทางบ้างสิยะ ฉันไม่ผิดนะที่เธอเตี้ยเองอะ เตี้ยก็ต่อยนายได้แล้วกันน่ะฮะพูดอะไรไม่ได้ยินเลย ทีนี้ไปให้พ้นน่ะหุย ไอ้จอมอวดดีนั่นทำให้ฉันโมโห เขาเพิ่งจบม.ปลายปีที่แล้ว แต่นึกว่าตัวเองโตนักหนา ระหว่างที่ฉันเรียนต่อยมวยเพื่อป้องกันตัว แดนนี่เรียนไปข่มเหงคนที่อ่อนแอกว่า ฉันเห็นเจ้ายักษ์นั่นรังแกเพื่อนร่วมชั้นสุดหงิมชื่อชอนบ่อยๆ ในเย็นนั้นฉันไปดูการแสดงของแคทเธอรีน น้องสาวฉันขึ้นเวทีและพยายามดึงกระต่ายออกมาจากหมวก แต่ที่หยิบมาไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเรา เธอหยิบหนูค่ะ ผู้ชมขำท้องแข็ง แต่แคทเธอรีนดูเศร้ามาก ในวินาทีนั้นฉันเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งอุ้มกระต่ายเราแล้วก็ขำคิกคัก เจ้าบ้านนั่นอาจจะเป็นบ๊อบบี้ คนที่เอาแต่รังแกแคทเธอรีนก็ได้ ฉันวิ่งไปหลังเวทีแล้วก็เข้าไปข่ม นี่เธอสลับกระต่ายเรากับหนูเหรอ ทำจริงแล้วยังไงอ่ะ ผมเป็นนักมายากลเบอร์หนึ่งนะ เจ้าแฮร์รี่พอตเตอร์ก๊อปเกรดเอ เดี๋ยวเสกหมัดเข้าหน้าให้ดู เด็กชายถอยออกไปแล้วก็กลืนน้ำลาย จากนั้นฉันก็เห็นแดนนี่ข้างหลังเขา เขาดูกลัวเหมือนเคย ไมลี่ทำไมเธอมาขู่น้องชายฉันล่ะ น้องนายเหรอ ฉันละไม่แปลกใจเลย คนบ้านนายไม่มีมารยาทกันเลยเหรอ พูดอีกทีสิ กล้าไหมล่ะ จู่ๆกระต่ายของเราก็โดดใส่ prop ฉาก แล้วมันก็จะร่วงใส่ฉัน ในเสี้ยววิ แดนนี่ผลักฉันออก ระวังนะ prop หล่นใส่เขาแทนแล้วเขาก็ยิ้มอวดดีใส่ เขาคงคิดว่าฉันจะขอบคุณ แต่ฉันทำเพียงยักไหล่แบบไม่แคร์ ฉันไม่เป็นไรนะ อย่าทำเป็นเก่งเลย ชูก้า แคทเธอรีน กลับกันเถอะ ในเย็นนั้นเราก็ไปร้านอาหารที่แม่ชวน ท่านจะพาไปรู้จักหนุ่มในฝันของท่าน แต่ท่านมาสาย บริกรก็เลยนำไปที่โต๊ะ ฉันกัดฟันเลยเมื่อเห็นแดนนี่ บ๊อบบี้กับเด็กแฝดคู่หนึ่งนั่งอยู่ โต๊ะเรานะ ใครปล่อยเธอให้เข้าร้านหรูแบบเนี้ย นี่โต๊ะเราต่างหากล่ะ พวกเราเถียงกันจนแม่มาถึง ท่านไม่ได้มาคนเดียว เย็นนะ ทุกคนมาถูกโต๊ะแล้วล่ะ สาวๆนี่คือปีเตอร์ เดฟ แม่เคยเล่าให้ฟัง และนี่ก็คือลูกของเขาเอง เราจะเป็นครอบครัวเดียวกันเนอะ อะไรนะ ฉันตาโตเลยค่ะ แคทเธอรีน บ๊อบบี้กับแดนนี่ก็พากันนั่งอ้าปากค้าง แล้วเราก็โวยวายยกใหญ่ อยากให้เราเป็นครอบครัวเดียวกันเหรอ ฝันไปเถอะนะ ผมไม่อยากได้ยายเตี้ยนี่เป็นน้องหรอกนะ ไปไปมามาสงครามอาหารระหว่างพี่น้องเดฟกับเราก็อุบัติขึ้นมา สองแฝดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและหัวเราะกันชื่นบาน พ่อแม่พยายามทำให้เราใจเย็น แต่ก็ไร้ผล สุดท้ายแล้วเราก็โดนไล่ออกไปจากร้าน แล้วก็ออกไปเถียงกันต่อข้างนอก ในที่สุดพ่อแม่เราก็หน่ายเต็มที และตำหนิพฤติกรรมของเราเงียบเลยนะ พวกเราแอบไปแต่งงานกันแล้ว แล้วเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ว่ายังไง สาวๆ เราจะย้ายเข้าบ้านปีเตอร์ เรื่องนี้ไม่มีต่อรอง แม่มองเราเขม็งซะจนไม่กล้าเถียงกลับ แต่ฉันก็สาบานกับตัวเองว่าจะไม่ยอมรับ หลังเราย้ายเข้า สงครามขนาดย่อมก็เริ่มขึ้น บ๊อบบี้กวนใจแคทเธอรีนไม่เลิก ดูสิ ฉันเอาไม้กายสิทธิ์เธอมาแค่จมูกด้วยนะ <laughs> <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวสาปให้เป็นกบซะเลยนี่ หมาของพวกหนุ่มๆ ชื่อดีมอนเอาแต่เห่ากระต่ายของเรา แดนนี่กับฉันก็ตีกันเหมือนแมวกับหมา ตกลงกันแล้วนี่ว่าตาฉันน่ะ ออกไปยายเตี้ย วันนี้ฉันเหนื่อยเนอะ บ้านเราเหมือนสนามรบไม่มีผิดเลย แน่นอนว่าไม่นานพ่อแม่เราก็สุดทนแล้วก็หน่ายเต็มที ทนไม่ไหวแล้วต้องพักสักหน่อยนะ แม่กับคุณเดฟไปฮันนีมูนที่เม็กซิโกกัน แดนนี่กับฉันต้องดูแลบ้าน พวกลูกต้องสนิทกันเข้าไว้ ทำตัวเป็นผู้ใหญ่สักทีเถอะ เราทำสิ่งที่คิดว่าผู้ใหญ่จะเลือกทำ ทันทีที่พ่อแม่เราไป เราก็ขีดเส้นแบ่งเขตแดนกันในบ้านคนละครึ่ง ฉันกินมันฝรั่งทอดบนโซฟาฝั่งของฉัน และมองแดนนี่ป้อนข้าวสองแฝดไม่สำเร็จ เอานะอีกช้อนหนึ่งนะ <laughs> ตัวก็ตั้งใหญ่ แต่ดูแลเด็กไม่เป็น อ๋อเหรอ เอาไป นายวอนเองนะ ต้องพึ่งปาฏิหาริย์เท่านั้นค่ะ ถึงจะทำให้เราสนิทกันได้ ต่อมาฉันก็ออกไปจ็อกกิ้งตอนเย็น ก็เห็นแดนนี่รังแกชอน ฉันเดินผ่านเฉยๆไม่ได้หรอก นี่ไปหาเรื่องคนที่ตัวเท่ากันสิ ไปเลยไมลี่ เรื่องนี้เธอไม่เกี่ยวสักหน่อยถ้าไม่เลิกยุ่งกับชอน ฉันจะจัดปาร์ตี้และบอกพ่อแม่ว่านายจัดนะ ได้ผลค่ะ แดนนี่มองแรงแต่ก็ยอมไป ชอนถอนหายใจโล่งแล้วก็ขอบคุณที่ฉันช่วย เสียใจด้วยนะที่เจ้านั่นเป็นครอบครัวเธอ จะว่าไปเธอรู้ไหมว่าพ่อแดนนี่แต่งงานมาหลายครั้งแล้ว เมียทุกคนหายตัวไปอย่างลึกลับกันหมด ถ้าคุณเดฟฆ่าเมียตัวเอง และแต่งงานกับแม่เธอเพื่อหวังเอาเงินล่ะ ถ้านายพูดจริง มันก็น่าสงสัยมากๆแหละ เดี๋ยวฉันจะสืบให้รู้เรื่องเองนะ หลังทุกคนนอนหลับกันหมด ฉันก็แอบเข้าห้องนอนของพ่อแม่ และค้นดูในคอมของพ่อเลี้ยง ไม่นานฉันก็เจอรูปของคุณเดฟกำลังกอดผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ หรือเธอจะเป็นหนึ่งในภรรยาที่หายไปเหรอ ทันทีที่พูดจบก็ได้ยินเสียงหายใจแรงข้างหลัง ไมลี่ทำอะไรกับคอมพ่อฉันเนี่ย ฉันผงะแต่ก็เห็นแดนนี่ถือกระเป๋าของแม่ฉันอยู่ นี่คิดจะค้นอะไรยะ พิสูจน์ว่าแม่เธอแต่งกับพ่อเพราะว่าเงินไง เธอต้องเป็นพวกปอกลอกแน่ ไม่งั้นจะเปลี่ยนชื่อนามสกุลทำไมฮะ ไอ้งี่เง่าเอ้ยอย่ามาดูถูกแม่ฉันนะ ท่านเปลี่ยนเพื่อลืมอดีตเฉยๆหรอก พ่อเคยทำร้ายพวกเราก่อนจะเสียไปอ่ะ ขอโทษนะ ฉันไม่รู้เลย เขาเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็มองรูปที่ฉันเจออย่างเศร้าๆ และบอกว่านี่แม่เขาเอง ท่านเสียไปทันทีที่คลอดเจ้าแฝดออกมา บ๊อบบี้กับฉันก็เลยไม่อยากให้พ่อแต่งงานใหม่ไง มันรู้สึกเหมือนท่านทรยศต่อความทรงจำของแม่ เดี๋ยวนะ ชอนบอกว่าคุณเดฟแต่งงานหลายครั้งแล้วนี่ ชอนเหรอ เธอไม่ควรจะไปเชื่อคำพูดของหมอนั่นนะ มันน่ะ แดนนี่ไม่ทันได้พูดจบ พวกเราได้ยินเสียงแคทเธอรีนกรี๊ด เรารีบเข้าไปในห้องที่เธออยู่ หนูเห็นผู้ชายหน้าตาน่ากลัวอยู่นอกหน้าต่างนะแดนนี่ออกไปดูว่าเธอพูดถึงใคร เมื่อเขากลับมา เขาก็ถือห่อเบอร์เกอร์จากร้านจานด่วนติดมือมา ตกอยู่ใต้หน้าต่างห้องแคทเธอรีนมีคนมาป้วนเปี้ยนแถวบ้านเราจริงนะ เราอดขมวดคิ้วไม่ได้ น้องสาวฉันยิ่งสะอื้นดังขึ้น หนูกลัวค่ะ หนูอยากคุยกับแม่ ฉันโทรหาแม่แต่มือถือท่านก็ปิดอยู่แดนนี่ก็เลยโทรหาพ่อเขาโชคไม่ดีนักที่เขาก็ไม่รับเหมือนกันไม่ชอบแบบนี้เลยฮะเอาล่ะเราจะลองอีกทีตอนเช้านะ เรากลับห้องพวกเราแต่ฉันก็เอาแต่พลิกตัวไปมาไม่หยุดเลยในที่สุดก็หลับไปและฝันร้ายถึงพ่อใจมารอีกครั้ง ในตอนเช้าฉันตื่นมาเหงื่อชุ่มตัวและได้ยินเสียงจากชั้นล่างเมื่อลงไปก็เห็นสองแฝดร้องไห้โดยที่แดนนี่พยายามป้อนข้าวแคทเธอรีนกับบ๊อบบี้ก็ทะเลาะกันเรื่องมายากลส่วนดีมอนก็เห่าใส่กระต่ายเราหัวฉันจะแตกแล้วเนี่ยแบบนี้ไม่ไหวแน่ฉันช่วยแดนนี่แล้วเราก็ทำให้ทุกคนสงบลงได้และกินมื้อเช้าเหมือนครอบครัวภายหลังเราก็โทรหาพ่อแม่อีกครั้งแต่พวกท่านก็ยังไม่เปิดมือถืออยู่ดี พวกท่านเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยพวกเราเครียดเลยแต่แล้วฉันก็คิดขึ้นได้ พวกท่านอาจจะทำเป็นหายตัวไปเพื่อให้เราสนิทกันก็ได้นะไม่เห็นเหรอเราเลิกตีกันแล้วเนี่ยแผนท่านได้ผลอยู่เราจะไม่ยอมเป็นหุ่นเชิดของพ่อแม่และตัดสินใจเมินกันเองหลังเสร็จมื้อเช้าที่โรงเรียนจู่ๆชอนก็มาหาฉันและเริ่มจีบฉันหน้าแดงเหมือนกุ้งต้มขอบคุณที่ปกป้องฉันนะทำไมเราไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยอ่ะ ก็ฉันมักจะพยายามอยู่ห่างๆพวกผู้ชายมีแต่เรื่องน่ะ ฉันอยากจะพิสูจน์ว่าตัวเองไม่เหมือนกับผู้ชายคนอื่นเขาพาฉันไปเดทพิสดารที่ร้านยิงเป้าหลังเลิกเรียนฉันไม่รีบกลับบ้านที่นั่นเสียงดังเกินไปฉันก็เลยตกลงฉันพยายามชิงรางวัลมาให้ฉันแต่ฉันยิงเก่งกว่าและได้ตุ๊กตาสปันบ๊อบมา <laughs> ฉันสนุกมากเลยค่ะและคิดขึ้นมาด้วยว่าฉันอาจจะเริ่มชอบชอนขึ้นมาภายหลังเขามาส่งฉันที่บ้านและแดนนี่ก็เห็นเราด้วยถ้าเธอมีสมองเธอควรจะอยู่ห่างชอนซะเอาอะไรมาคิดว่านายจะสั่งฉันได้กันยะ เราคงจะเถียงกันอีกหลายชั่วโมงแน่ถ้าแคทเธอรีนไม่ได้วิ่งเข้าบ้านมาพอดีเธอหอบแฮกแล้วก็ดูผวาด้วย มีคนสวมฮู้ดตามหนูมาระหว่างกลับจากโรงเรียนหน้าตาเขาน่ากลัวมากเลยหนูกลัวค่ะ โอ้ยบ้าเอ้ยอันนี้หนักแล้วต้องคุยกับพ่อแม่เราแล้วล่ะแต่พวกท่านก็ยังปิดมือถือฉันก็เลยโทรหาโรงแรมที่แม่กับคุณเดฟน่าจะไปพักอยู่แต่เขาก็บอกว่าพวกท่านไม่ได้เข้ามาเช็คอินด้วยนี่เกิดอะไรขึ้นกันนะพวกท่านไปไม่ถึงเม็กซิโกงั้นเหรอแดนนี่กับฉันปล่อยแคทเธอรีนกับบ๊อบบี้ให้ดูแลสองแฝดและไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเราจะแจ้งว่าพ่อแม่เราหายตัวไปและรีบกลับมานะอย่าเปิดประตูให้ใครนะได้แล้วลูกพี่แต่ว่าตำรวจไม่ใส่ใจเรื่องราวจริงจังเขาบอกว่าพ่อแม่โตแล้วอาจจะไปไหนก็ได้จากที่พวกเขาบอกมันยังเร็วเกินจะกังวล แดนนี่กับฉันเดินออกมาจากสอนอโดยไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อ เขายังเก็บห่อเบอร์เกอร์ที่เจอใต้หน้าต่างห้องแคทเธอรีนเอาไว้อยู่เลยเมืองนี้มีร้านจานด่วนชื่อนี้ชื่อเดียวเราควรจะไปดูแล้วก็หาว่าใครที่มาป้วนเปี้ยนบ้านเราและตามแคทเธอรีนกัน ว้าวเป็นครั้งแรกเลยที่นายพูดอะไรเข้าท่านะเงียบๆแล้วก็มานะเราไปที่ร้านจานด่วนแล้วถามพนักงานว่ามีใครน่าสงสัยเพิ่งแวะมาซื้อเบอร์เกอร์เมื่อเร็วนี้บ้างไหมถามจริงดิเรามีลูกค้าตั้งเยอะนะคิดว่าจะจำได้หมดเหรอใช่ก็จริงอยู่คิดอะไรของเรากันนะแดนนี่กับฉันกำลังจะกลับแต่พนักงานคนเดิมก็รั้งเอาไว้เดี๋ยวจะว่าไปก็เพิ่งมีอยู่คนนึงนะดวงตาเขาดูโกรธมากและสวมฮู้ดดำด้วยเขาอยู่ที่บ้านโทรมๆอีกฟากถนนนั่นน่ะ ใช่เลย รูปพรรณตรงกับที่แคทเธอรีนบอกเอาไว้เป๊ะๆเลย เราไปที่บ้านนั้นทันทีโทรมจริงๆด้วยนะ เราเคาะประตูแต่ก็ไม่มีใครเปิด แดนนี่แนะนำให้กลับมาใหม่ทีหลัง แต่ฉันก็เห็นต่างหูหล่นอยู่ แดนนี่นี่ต่างหูแม่ฉันนะ แน่ใจเหรอ บ้าเอ้ย เรียกตำรวจด่วนเลย ไม่ พวกเขาไม่เชื่อเราแน่ เราต้องจัดการเอง หน้าต่างบานหนึ่งแง้มอยู่ และขอให้แดนนี่มาช่วยส่งหน่อย เมื่อเข้าไปได้ฉันก็เปิดประตู ให้แดนนี่เข้ามา แล้วเราก็มองไปรอบบ้าน บ้านดูเหมือนกับบ้านคนเสียสติเลยอะข้างในรกสุดๆ ฉันเห็นรูปครอบครัวฉันบนกำแพง มีคนเอาไปใช้เป็นเป้าปาลูกดอก ท้องไส้ฉันปั่นป่วนไปหมด คนบ้าที่ไหนทำแบบนี้นะ เราได้ยินเสียงมาจากชั้นใต้ดิน อยู่นี่นะ ฉันไปดูเอง ไม่ ฉันไปด้วย เราลงไปที่ชั้นใต้ดิน แล้วก็เจอประตูที่ถูกล็อกอย่างแน่นหนา จะเปิดยังไงโดยไม่มีกุญแจน่ะ ฉันจัดการเองยายเตี้ย แดนนี่ใช้ไหล่กระแทกประตู ว้าว เยี่ยมไปเลย จากนั้นคนที่ออกมาจากความมืดก็คือ แม่กับคุณเดฟ พวกท่านดึงเราไปก่อนแล้วก็เล่าว่าเกิดอะไรขึ้น เรานั่งแท็กซี่ไปที่สนามบิน แต่คนขับก็คือพ่อของลูกไมลี่ เขาพาเรามาที่นี่แล้วก็ซ่อนเราเอาไว้ ฮะ เขายังอยู่เหรอ ใช่ หลายปีก่อนแม่ส่งเขาเข้าคุกแล้วก็โกหกว่าเขาตายแล้ว แม่เปลี่ยนชื่อแล้วเราก็ย้ายไปเมืองอื่น เราจะได้ไม่เจอเขา แต่พ่อลูกก็หาเราจนเจอ เขาอยากจะแก้แค้น อยากเอาตัวแคทเธอรีนและหนีไปประเทศอื่นน่ะ แดนนี่กับฉันมองหน้ากันอย่างกระวนกระวาย ไม่นะ พวกเด็กๆอยู่กันลำพังด้วย เรารีบกลับบ้านแล้วก็โทรแจ้งตำรวจระหว่างทาง เราได้ยินเดมอนเห่าอยู่ในบ้านตอนไปถึง ก็รู้ว่าเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นอยู่แน่ๆ เมื่อเข้าไปในบ้านก็เห็นบ๊อบบี้ปกป้องแคทเธอรีนที่กำลังร้องไห้จากพ่อเรา นั่นไงคะ สัตว์ประหลาดที่ฉันฝันถึงมาตลอดเลย แค่มองเขาก็ทำให้ฉันผวาจนตัวชา ระหว่างที่ฉันยืนนิ่ง แดนนี่ก็จับคนร้ายไว้แล้วก็ส่งให้ตำรวจ ไอ้บ้านี่ไม่ได้ออกมาง่ายๆหรอก ในที่สุดฝันร้ายก็จบลง แล้วเราก็กอดกัน มันทำให้ครอบครัวเราสนิทกันมากขึ้น ฉันรู้แล้วว่าไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่จะแย่แล้วก็อันตราย แดนนี่เป็นพี่ชายที่ดี ฉันแกล้งจิ้มไหล่เขา ฉันยังเหม็นนายอยู่นะ เขายีผมฉันแล้วก็ขยิบตาให้ ฉันก็เหม็นเธอยายเตี้ย แต่ฉันจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ ครอบครัวกันแล้วนี่ ทุกอย่างคลี่คลาย แล้วเราก็ตัดสินใจไปเม็กซิโกด้วยกัน ฉันกำลังเก็บของอยู่ชอนก็มาเปิดประตู มันมาอีกแล้ว ไมลี่ ไอเวรนี่ขายบัตรประชาชนปลอมให้ผู้เยาว์วัยรุ่นจะได้ซื้อเหล้ากันได้ ฉันก็เลยโกรธมันแล้วก็ไม่อยากให้ไปยุ่ง ฉันจะไล่มันไปเองนะ ไม่ต้องพี่ ฉันเอาอยู่นะ ฉันเดินออกไปแล้วก็มองแรงใส่ชอน ถ้าไม่หยุดขายบัตรประชาชนปลอม นายจะได้แนบชิดกับฮุกขวาของฉันแน่ เก็ตไหม ชอนกลืนน้ำลาย พยักหน้าแล้วก็เผ่นแนบไปเลยค่ะ ฉันยิ้ม ทุกอย่างเป็นไปได้สวยเลย พวกเราขึ้นเครื่องบิน และฉันก็มองครอบครัว ทุกคนพูดหยอกล้อแล้วก็สนุกกันใหญ่ ใช่ ครอบครัวฉันเสียงดัง แต่สิ่งสำคัญก็คือเรารักกัน ฉันหลับตาลงแล้วก็ผลอยหลับไป นานมากๆแล้วค่ะที่ไม่ได้ฝันดีแบบนี้ ฉันมั่นใจว่าฝันร้ายคงไม่กลับมาแล้วล่ะ